ไม่แค่ก็เหมือนกันทุกท่านนะ เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้บางทีนะซื้อ ไอ้พพลอยนี่นะ ชาติที่แล้วทำบุญหรือทำกรรมแล้วมันจะไหลมาเทมาไหลมาเทมาเออเปิดมาไหนก็หมดสักตัว แล้วเจ้าของมันก็หาเนาะ นี่นะ เจ้าของก็แห่สมบัติเก่า แห่กันไปแห่กันมาอ่ะ ฟาดกันเข้าไปอ่ะ ต่างคนต่างไม่ได้นอน มันก็เป็นอย่างนี้แหละคุณ นะของนี่นะ มันจะแบบตามหาเจ้าของมันเนาะ ไอ้แค่ก็ไม่ยุ่งเงี้ยได้ ขายจะได้ก็บอกไม่หมดไม่ทางหมดอ่ะ บางทีมานั่งนึกในใจ เอ๊ะ นี่มันเป็นเวรหรือเป็นกรรมของคนขาย กับคนซื้อคนซื้อก็มีกรรมคนขายก็มีกรรมสู้กันไปสู้กันมาไปทำงานโอ้ยที่ทำงานเนี่ยนะหน้ายังกับไก่ชนแพ้คนนี้